อัปเดตราคารับซื้อ5อันดับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ที่มีราคาหลักร้อยถึงหลักแสนใครมีเหรียญ1บาทแบบนี้หยิบขึ้นมาเปรียบเทียบได้เลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับวันนี้ได้นำ5อันดับของเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ที่มีราคามากที่สุดและ หายากที่สุดมาทุกท่านได้ดูกัน5อันดับครับอัปเดตราคาล่าสุดปีพ.ศ. 2566 เดือนมกราคมครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9มีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักแสนใครมีอยากจะขายนะครับคุณสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอส่งมาได้เรามาดูลำดับที่5ครับนี่คือลำดับที่5ของเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ที่มีราคาครับเมื่อคุณหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาดูครับไม่ว่าก่อนคุณจะจับจ่ายใช้สอยประเภทต่างๆครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ครับหยิบขึ้นมาดูครับ เมื่อคุณพบเจอเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ที่เป็นพศนี้ครับอัปเดตราคาล่าสุดลำดับที่5เหรียญ1บาทรัชกาลที่9ปีพศ 2529 สภาพสวยเหรียญละ500บาทฟังไม่ผิดครับสภาพสวยเหรียญละ500บาทราคาต่อ1เหรียญนะครับคุณดูตรงนี้นะครับ ปีพศ 2529 ลำดับที่5ครับก่อนคุณจะหยิบไปใช้นะครับคุณดูให้ดีครับเรามาดูลำดับที่4กันครับ ลำดับที่4ของเหรียญ1บาทรัชกาลที่9คือเหรียญ1บาทเหรียญนี้ครับหลายท่านก็งงเอ้าเมื่อกี้ก็เป็นเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ปี29ไปแล้วไม่ใช่เหรอคุณแบงค์แล้วเหรียญบาท2เหรียญนี้มันต่างกันยังไงนะครับลำดับที่4เช็คราคาประจำปีพศ 2566 คือเหรียญ1บาทเหรียญนี้ครับสภาพสวยเลยเหรียญละ 2,000 บาท ฟังไม่ผิดครับสภาพสวยเลยเหรียญละ 2,000 บาทนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ปีพศ 2529 แต่ต่างกับเหรียญแรกครับ ต่างกับเหรียญแรกตรงนี้ครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาดูครับลำดับที่4กับลำดับที่5เหรียญซ้ายมือจะมีราคาสภาพสวยเหรียญละ500เหรียญขวามือจะมีราคาสภาพสวยเหรียญละ 2,000 ครับทั้งที่เป็นปีพศเดียวกันแต่มีความแตกต่างครับดูนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ปี29เหรียญขวามือจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเหรียญช่อฟ้ายาวคุณเห็นไหมดูนะครับช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาวมันต่างกันยังไงคุณแบงค์ ดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับช่อฟ้าฝั่งนี้จะมีอยู่2ขีดคุณเห็นไหม นี่เห็นไหม นะครับฝั่งฝามือจะมี3ขีด 2 ขีดกับ 3 ขีดราคาต่างกันเยอะอัปเดตราคานะครับใครพบเจอเหรียญบาทแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด ดูแค่เป็นปี 29 ก็ขายได้แล้วลำดับที่ 5 กับลำดับที่ 4 ใครมีอยากจะขายติดต่อมานะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับกาน้ำชาประเภทต่างๆนี่พระพุทธรูปพระเหรียญพระเนื้อผงนะครับใครมีของแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณสามารถติดต่อผมมาได้1เหรียญแบบนี้มีราคามากกว่าที่คุณคิดครับลำดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ1บาทครับนี่ดูนะครับเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 เหรียญนี้จัดอยู่ในประเภทเหรียญที่หาง่ายของรัชกาลที่9แต่มีราคาครับทุกคนดูนะครับ2เหรียญนี้มีความเป็นพิเศษยังไงดูนะครับเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2517 เมื่อคุณหยิบเหรียญ1บาทแบบนี้ขึ้นมาครับแล้วคุณดูฮะเหรียญ1บาท2เหรียญนี้มีลักษณะความเป็นพิเศษอ่ะผมให้ดูทั่วๆก่อน เห็นไหมครับมีลักษณะความเป็นพิเศษคืออะไรลักษณะของการปั๊มเคลื่อนคุณเห็นไหมลักษณะของการปั๊มเคลื่อนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาคุณพบเจอแบบนี้นะครับสภาพสวยๆเหรียญละ 1,000 บาทขั้นต่ำ สภาพสวยๆเหรียญละ 1,000 บาทขั้นต่ำใครที่มีเหรียญแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญครุฑเหรียญตราแผ่นดินเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10แล้วมีลักษณะการปั๊มเคลื่อนแบบนี้ ผมรับซื้อนะครับขั้นต่ำเหรียญละ 1,000 บาทขอบพระคุณครับนี่มีคนสงสัยมีแล้วจะไปขายได้ที่ไหนอ่ะดูตามแผนที่ครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับ สาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับอ่ะเรามาดูเหรียญนี้กันนี่คือลำดับที่2ของเหรียญ1บาทรัชกาลที่9สภาพสวยๆครับอัปเดตราคารับซื้อล่าสุดปี 2566 เดือนมกราคม รับซื้อในราคาเหรียญละ 4,000 บาทฟังไม่ผิดครับนี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525 เมื่อคุณหยิบเหรียญ1บาทเหรียญนี้ขึ้นมาครับแล้วคุณดูฮะเมื่อคุณสังเกตดูครับดูนะด้านหน้าไอ้ด้านหลังนะครับจะเขียนว่าประเทศไทยราคา1บาทเห็นไหมปีพ.ศ. 2525 พอพลิกกลับมาดูที่ด้านหน้าครับ คุณจะเห็นคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วแบบหายากเขาเรียกว่าแบบพระเศียรเล็ก นะครับย้ำนะครับแบบพระเศียรเล็กผมรับซื้อนะครับ1 บาทแบบนี้รับซื้อในราคาเหรียญละ 4,000 บาท สภาพสวยนะครับเก่าๆเหรียญละ 1,000 ถึง 3,000 บาทใครที่มีเหรียญ1 บาทแบบนี้วัดพระแก้วแบบนี้หยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วสงสัยอยากรู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าคุณสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปเหรียญของคุณ มาประเมินราคาที่เราหากมีราคาเราจะติดต่อกลับทันทีครับ1 บาทแบบนี้ 4,000 บาทขอบพระคุณครับเรามาดูลำดับที่1กันครับ ลำดับที่1เป็นเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ที่หายาก ของ เหรียญ1 บาทและหายากที่สุดมีคนเอามาขายเยอะที่สุดคือเหรียญนี้ครับ เหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ตราแผ่นดินจัดว่าเป็นเหรียญ1 บาทที่หายาก และจัดอยู่ในลำดับที่1ของ EP นี้ อัปเดตราคารับซื้อล่าสุด เหรียญละ 150,000 บาท ฟังไม่ผิดครับเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินอัปเดตราคารับซื้อล่าสุดเหรียญละ 150,000 บาทแล้วไม่ได้มีมาให้ดูแค่เหรียญเดียว เหรียญละ150,000เหรียญละ150,000เหรียญละ150,000สี่เหรียญหากคุณพบเจอแบบนี้ สภาพสวยคุณสามารถรับเงินได้เลยครับ600,000 บาทนี่คือลำดับที่1ครับ ของเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2505 สวยเหรียญละ150,000จุดสังเกตดูตรงนี้ครับราคาหน้าเหรียญ1 บาทรัฐบาลไทยปีพ.ศ. 2505 ตราแผ่นดินดูนะครับด้านหน้าเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เหรียญรุ่นนี้ครับผลิตขึ้นจากความคิดผมนะจำนวนเยอะมากเพราะผมพบเจอมาเยอะดูนะครับยอดเจดีย์หรือยอดตราแผ่นดินเนี่ยจะต้องชี้ไปที่ยอยักษ์ ดูนะครับยอดตราแผ่นดินจะต้องชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ราคาแบบนี้1 เหรียญคุณฟังนะครับมีราคาสภาพสวยเหรียญละ150,000มีราคาสภาพสวยเหรียญละ150,000ใครที่มีแบบนี้คือเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ที่หายากลำดับที่1ของ EP นี้ 150,000 บาทหรือ4 เหรียญแบบนี้คุณเอามาแลกเลยนะ 600,000 บาททันทีใครที่มีแบบนี้แล้วอยากจะขายไม่ว่าคุณจะมีลำดับที่1ดูนะครับลำดับที่2 ลำดับที่3ลำดับที่4หรือว่าจะเป็นลำดับที่5คุณมีเหรียญแบบนี้นะครับทั้ง5อันดับคุณสามารถนำมาขายได้ใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะขายนะครับ สามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านรับซื้อกาน้ำชาเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระพุทธรูปครับ หรือว่าจะเป็นเหรียญทองคำเหรียญต่างประเทศธนบัตร10 บาท เป็นแหนบๆหรือว่าจะเป็นธนบัตรเป็นลูกๆเป็นก้อนๆประเภทต่างๆเหรียญเงิน เหรียญ20 บาทขัดเงาพระทองคำพระเลี่ยมทองครับหรือว่าจะเป็น เครื่องทองเหลืองเครื่องถมทองเครื่องเงินประเภทต่างๆมีแบบนี้แล้วอยากจะขายติดต่อผมมาครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าฝากกดไลค์ครับฝากกดแชร์ครับฝากกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาขอบพระคุณทุกท่านครับไปแล้วครับ5อันดับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9จ้า
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ